สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ วันนี้แม่ควานก็พายายนวลนะคะ มารับของที่แม่แม่ FC ท่านให้นะคะแม่เป็นช่องของพลายคำเอกนะคะ วันนี้นะคะแม่ FC ทางช่องพลายคำเอกนะคะ เอายายนวลมารอรับนะคะ ที่วังทะลุนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋านี่นะคะ บรรยากาศหลังน้ำท่วมนะคะหญ้าเยอะก็เริ่มจะมีสีสันขึ้นบ้างเล็ก ๆ น้อยๆเขียวชอุ่มขึ้นนะคะ นี่นะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะนี่นะคะ เป็นสระมรกตนะคะ ก่อนน้ำท่วมนี่นะคะ ก่อนน้ำท่วมจะเขียวมากเลยน้ำใสสะอาดมากเลยนะคะ หลังน้ำท่วมนะคะ ยังปรับสภาพดินน้ำไม่ยังไม่ทันนะคะ ก็ยังน้ำยังขุ่นๆอยู่นะคะ นี่นะคะ ธรรมดาน้ำสระนี้จะใสปิ้งเลยนะคะ ใสเขียวเลยนะคะเขาเรียกว่าสระมรกตนะคะนี่นะคะ มาแล้วมาทางนู้นแล้วนะคะ หลานพร้อมซับกับคุณยายนวลเลาะเล็มหญ้าตามธรรมชาตินะคะช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋านี่นะคะ มาแล้วมาแล้วยายหลานมาแล้ว เดินตามกันมานะคะ เพื่อจะไปรับของแจกของแถมจากผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะ ที่เอามาแจกที่วังทะลุนะคะ นี่คุณยายจะไปลงอาบน้ำที่วังทะลุนะคะ เนื้อตัวยังขุ่นอยู่เลยนะคะ นี่นะคะช่องแม่พรพังนวลจันทร์จ้าช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ กดติดตามด้วยนะคะ นี่นะคะ มาแล้วมาแล้ว นี่นะคะ มาแล้วนะคะ ยายหลานมาแล้วกินธรรมชาตินะคะ กินธรรมชาตินะคะ นี่นะคะช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ นี่เดินแล้วเดินแล้วยายหลานเดินไปรับของแจกของแถมจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ วันนี้ที่พ่อปู่วังทะลุนะคะริมน้ำโมน้ำชีนะคะ นี่นะคะฮะ นี่นะคะ ไปแล้วนะคะ หากินยาธรรมชาตินะคะ ยายนวลถนัดนักนะคะ ไหนเนาะจะพอมีหญ้าธรรมชาติให้กินบ่เนาะ โอ้โอ้ นะคะ เถาวัลย์ เถาวัลย์เล็กๆน้อยๆ ยายนวลเก็บเรียบเลยนะคะ นี่ ธรรมชาติล้วนๆ คุณพ่อคุณแม่คะ นี่น้ำนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวไปลัดรอที่พ่อปู่วังทะลุนาริมน้ำมูลน้ำชีอีกนะคะ นี่นะคะ แม่ควานก็จะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ขอบคุณทุกท่านทุกพลังทุกกำลังใจนะคะ ที่ให้ความเมตตานะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ